โอเค แล้วติ่งหนูยุบบ้างไหม
มันน่ามันไม่ยุบนะ แต่หนูล้างแผลทุกวัน
หนูล้างยังไงคะ
เลือดไหล หนูเอาแอลกอฮอล์ล้าง
แล้ว
แล้วก็หนูใส่อะไร ยาผงวิเศษเหรอ
อ่ะฟังพี่เอื้อมการเราใส่ยาผงวิเศษอะยาผงวิเศษอะเวลาเราใส่เนาะมันจะกลายเป็นหนังเกาะอยู่ข้างบน
ใช่
ถ้าให้ดีหนูใส่ยาตัวอื่นดีกว่าเนาะ อันนี้ดีนะว่าบางคนใส่ยาผงวิเศษมากมันจะกลายเป็นผิวดำๆแห้งๆแข็งๆขยับไปอีกขยับไปอีก
หนูเพิ่งใส่ประมาณ หนึ่งอาทิตย์มั้ง
อ๋อแค่1 อาทิตย์
จ้ะน่าจะไม่เท่าไหร่
มันแห้งจริงมันแห้งข้างบนแต่ข้างล่างมันไม่แห้ง
ใช่ เวลาหนูทำแผลเนี่ย
อืม
มันเลือดไหลไอ้ข้างล่าง
อืม
แต่ข้างบนมันก็จะแห้ง
อ่ะเดี๋ยวเยี่ยมดูก่อนตำแหน่ง น่าจะใหญ่นะลูก
ถ้าเราไปโดนอย่างเงี้ยมันก็จะเจ็บ
ถ้าเราไปโดน
ใช่ แต่ถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันไม่เจ็บเท่าไหร่
น่าใหญ่หรอ เจ็ดหนึ่ง เมื่อกี้หนูส่งรูปมาทางเฟซยัง
ยังจ้ะหนูยังไม่มีเฟซ
หนูมีเฟซไหมเฟซอะ
ไม่มี ไม่มี
แล้วหนูเล่นเฟซไหม
อ๋อของหนูเล่นจ้ะ
เออนั่นแหละเดี๋ยวพี่เอื้อมบอกวิธีการดูแลแป๊บหนึ่งหนูเก่งมากลูก
โอ๊ย
เก่งมากอ่ะ อันนี้นะ
ได้ค่ะ
หนูทนนิดนึงนะ1 2 3ออกเลย โอเค
โอ๊ย
1 2 3
โอ๊ย
โหลูกใหญ่มาก
โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ หนูไม่ไหว
ลูกจ๋าออกแล้วใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก ใหญ่จริงๆอ่ะ
เดี๋ยว
อ่ะออกแล้วลูกออกแล้วดึงอย่างนี้ไม่เจ็บดูสิถึงใหญ่
ไม่ไหว
เห็นไหม
แล้ว
ออกแล้ว ใหญ่ไหม อ่ะ เรากดอย่างนี้หนูโล่งไหม
ลงจ้ะมันเจ็บอยู่
อ่ะหนูปิดคลิปเพี่ยมอ่ะ